มาอะไร มาส่งแก๊ปเหรอคะ
มีรองเท้ามาค่ะ
ร้านไหนคะ
ทางนี้ค่ะ
แม่ไปรับไหมคะ
ค่ะ ไปรับเลยค่ะ
เอาไปรับเลยค่ะ โอ้ย อะไร เดินอะไรอ้อนแอ้นอ้อนแอ้นเนี่ย
นี่ค่ะ ให้ตาเล่ด้วยนะ
ทิศ
นี่ค่ะ ให้ตาเล่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะก่อน นี่ของตาเล่ไม่เต็มด้วยนะ ของนี้เต็ม ของนี้เต็มด้วยนะ มาชอบฟ้าไก่ ลูกค้า ลูกค้า ลูกค้า
ตกนะลูก จะขึ้นสูง
แม่เหรอ พัดลม
เหรอ
ไปข้างล่างด้วยค่ะ
เหรอ เออ เข้าร่ม เข้าร่ม อ่ะ เข้าร่ม เข้าร่ม
มาเข้าร่ม
เข้าร่ม บางทีเขาก็จะอ้อนเรา ให้เขาอุ้ม ให้เราอุ้มเขา
ลุ้นกัน เดี๋ยวว่าชื่อให้ มาไปโต เอาแรกก็ไม่เดินก็จับค่ะตาเล่ พี่ขับนี่ พี่พลอยทำได้ด้วยเหรอ ไม่ค่ะ อ่ะ
อะไร ลุกขึ้น ลุกขึ้น เตะ เตะได้เพชร เตะมา เตะ
ฝนตกแล้วค่ะ
เตะเพชร
ข้าวบน ข้าวลมค่ะ อะไรข้าวลมค่ะ
ฝนตกแล้วเหรอคะ
ฝนตกแล้ว เจ็บไหม เจ็บ แม่พาไปโรงพยาบาลไหม แม่พาไปโรงพยาบาลไหม
<laughs> แม่พาไปโรงพยาบาลไหมวะ น้องเอ้ย
คือลูกอบ อย่าจับนะลูก มันมีคือลูกอบ จะตายเลยนะ อย่าจับแม่สิ ถ้าแม่มาร้อนมา แม่มาเลย แม่หนูเลย ถ้าอยากกัดแม่ แม่หนูไปถือให้ แม่ขา มันมีก็พูดจะมีออกไป ไป ไป เข้าร่มค่ะแม่ แม่ขา เข้าร่ม แม่มันแดด แม่มันทางนู้น
ผิด พ่อไปกินกาแฟก่อน
นั่นไง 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 มาสลับกันลูก มาสลับกันมา เร็วๆ มา น้องเพชรสลับให้พี่พลอยด้วย รักกันนะคะ รักกัน มา รักกัน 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 มา ไหน ไหน หมุน หมุน นั่นไง เอ๊ะ สลับกันค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนน้องเพชร พี่พลอยขอบคุณค่ะก่อน
เข้าร่มค่ะ
เข้าร่มค่ะ เห็นไหม เขาสลับกันอย่างเงี้ย โอเค โอ้โห หนาวเหรอลูก นั่งลงเหรอคะ นั่งได้ นั่งได้ โอ้ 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 เข้าร่มด้วยกันค่ะ น้องเพชรเข้าด้วย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย อย่าล้ม อย่าล้ม
ไม่ล้มเลย
ไม่ล้มเลยเหรอ โอ้โห ไม่ล้มเลย
ครับผม
เบิ่งเต้าแฝดเรามีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ ตาเล่ตาบ่ดีพี่น้อง อ่านหนังสือบ่ได้ คันบ่มีแว่นตาแล้วอ่านหนังสือบ่ได้ โอ้โห มีใครอยู่ข้างในอ่ะ โอ้โห ไก่หัวคอยวิทย์บัดนึง เพชร
พลอยอยู่ข้างล่างค่ะ
ลอยอยู่ข้างล่างเหรอคะ พลอยทำอะไรอยู่ลูก พลอยทำอะไรอยู่ข้างล่าง
น้องไก่คอยไปเข้าไป
ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในไหมคะ มีเด็กไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห มีเด็กสองคนด้วย